ก็วันนี้จะมาบอกไอเนี่ยวิธีการทำเฟืองนะใน Inventor ก็คือตอนแรกอะ่ะเราก็ไปเลือก New Sheet กันใช่ป่ะ แล้วก็เลือก Standard อันเนี้ยก็แล้วแต่จริงๆมันก็เลือกอะไรก็ได้แหละ แล้วทำใจแป๊บหนึ่งอะมันช้า เสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้านี้ขึ้นมาใช่ป่ะ เราก็มาเลือกที่ environment เนี่ย เนี่ย แล้วก็ Change Mode Design เนี่ย ก็คลิกไปปุ๊บ ก็กด yes ไป แล้วมันจะให้เราเซฟงานไว้ แล้วก็เซฟเซฟไป อ่า แล้วก็โอเค เนี่ย แล้วก็เลือกที่ ดีไซน์ แล้วก็เนี่ย มันจะมีเกียร์อยู่อะแล้วก็มาเลือกว่าเราจะทำเกียร์อะไร มีสามเกียร์ มีอันนี้ อันนี้เป็นเฟือง เฟืองฟันเฉียง อันนี้เฟืองฟันตรง อันนี้เฟืองดอกจอก ก็ถ้าเราจะทำเฟืองฟันเฉียงใช่ป่ะเราก็เลือกไว้ แล้วก็โอเค อันนี้ก็คือมาหน้าเนี้ย มันก็จะให้เราตั้งค่าปุ๊บ อันแรกอะเซตอันเนี้ยหมายถึงว่า ถ้าอันแรกอะถ้าเลือกอันเนี้ย เนี่ยโม module and number of teeth อะมันจะให้เลือกว่าเฟืองเราอะจะมีกี่ฟัน แล้วก็อัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ ถ้าเป็นอันนี้ก็เลือกแค่ว่าเฟืองเฟืองอันหนึ่งอะมีมีฟันกี่ฟัน แล้วที่เหลือมันจะคำนวณให้หมดเลย อันนี้ก็เลือก center ก็คือหมายเอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางของเฟือง แล้วก็อันนี้ total unit ก็คือทุกอย่างอ่ะเราจะเป็นคนเซตค่าเองหมดเลย แล้วก็อันนี้เป็นโมดูลก็คือเลือกอัตราส่วนของเฟือง อย่างเดียวที่เหลือมันจะเซตค่าหมดเลย เอาเป็นเอ่อเอ่อโถอันนี้ก็แล้วกัน เห็นชัดดีอืมก็คืออันแรกอ่ะ อันเนี้ย มันจะให้เราเลือกว่าอัตราส่วนของเฟืองอ่ะ เออ เป็นเท่าไหร่ ก็คือหนึ่งก็คือหนึ่งต่อหนึ่งอัตราเฟือง อัตราส่วนของเฟืองจะเท่ากัน อันนี้ก็แตกต่างกันไปปุ๊บ อันเนี้ยโมโมดูลหมายถึงว่า เอ่อ อืม อันนี้ไม่ไม่ค่อยแน่ใจอะ รู้สึกจะเป็นขนาดของฟันเฟืองอะ อืม ขนาดของเฟือง อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางก็เหมือนเส้นผ่าศูนย์กลางของแต่ละเฟืองอะ อ่า เท่าไหร่ อืม เสร็จแล้วก็อันเนี้ยเป็นส่วนของเฟืองตัวแรกว่าเราจะตั้งค่าเป็นเท่าไหร่มั่ง อันนี้ก็เป็นส่วนของเฟืองตัวที่สองว่าจะตั้งค่าเท่าไหร่มั่ง อ่า สมมุติก็ อัน อันนี้คือจำนวนฟันใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือขนาดของฟัน อืม อันนี้ก็เหมือนกันแหละ อืม ก็อันเนี้ยจริงๆอะคือ อืม ก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันอะจำไม่ค่อยได้ แล้วก็อันเนี้ย ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ มาตรฐานนะรู้สึกจะอยู่ที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสองจุดห้าเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดอะ อาจารย์เคยบอกอยู่ว่า ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสองจุดห้า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากอะ อันนี้ก็เหมือนเลือกแกนว่าจะยังไงอะ อืม ว่าให้เฟืองมัน ให้เฟืองมัน เอ่อ เอียงยังไง อืม ใช่ใช่เอียงยังไง แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็คือกด preview preview ดูลักษณะ อันนี้ก็เนี่ยลักษณะของฟันปุ๊บ อันนี้ก็เนี่ยการขบกัน ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เหมือนว่าเป็นส่วนที่โปรแกรมคำนวณออกมา อืม แล้วก็อ่าอะไรอีกดี อ่าทำเอาเป็นอันนี้กัน อ่า เป็น center ได้ ก็คืออันนี้ก็เลือกอัตราส่วนใช่ไหมปุ๊บ อันนี้ก็เลือกขนาดของฟัน เท่าไหร่ อันนี้ก็เนี่ยเห็นว่าถ้าถ้าเลือกถ้าเลือกอะไรอะ ถ้าเลือกอะไรอะ เราจะไม่สามารถปรับตรงนั้นได้ เห็นว่าถ้าเลือก module of number three เราก็จะไม่สามารถปรับตรงโมดูลกับ number three ได้ ถ้าเลือก number three เราก็ไม่สามารถปรับ number three ได้ ถ้าเลือกเป็น center เราก็ไม่สามารถเนี่ยปรับเส้นผ่าศูนย์กลางได้ โปรแกรมมันจะคำนวณออกมาเองก็คือ เนี่ยเราจะใส่ฟันไปเท่าไหร่อะก็ฟันร้อยยี่สิบเนี่ยปุ๊บ แล้วก็ที่เหลือก็ใส่ไปปุ๊บ อันนี้ก็ขนาด อืม อืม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 เอาเป็นเป็นสามสิบอันนี้ยี่สิบปุ๊บ เนี่ยแล้วก็กด cal calculate อะปุ๊บ มันก็จะคำนวณให้ เห็นว่าตรงเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันจะเปลี่ยนให้ แล้วก็เนี่ยกดดู preview ก็ได้ ว่าจะยังไง แล้วก็กดโอเคไปปุ๊บมันก็ก็อันนี้ก็เนี่ยเป็นว่าอันเนี้ยเซฟอยู่ที่ไหน แล้วก็จะแบ่งเป็นเฟืองสองตัวใช่ป่ะเพราะเราทำเฟืองสองตัวปุ๊บ แล้วก็เห็นป่ะเนี่ยเฟืองก็จะมา เห็นนะเฟืองมันเท่ากันอ่ะ เพราะตอนแรกอัตราส่วนที่เราเลือกอ่ะแป๊บนึงนะเห็นป่ะเพราะอัตราส่วนที่เราเลือกเลือกเป็นหนึ่งต่อหนึ่งถ้าเป็นอ่ะเนี่ยอ่าแล้วก็ calculate เห็นนะมันก็จะต่างกัน อืม ถ้าเป็นสองเท่า ก็เนี่ยเห็นป่ะมันก็จะต่างกันก็ขนาดของอันเนี้ยก็จะเป็นสองเท่าของอันนี้ ถ้าเราเลือกหนึ่งต่อหนึ่งปุ๊บอืมก็ calculate มันก็จะคำนวณให้ ถ้าเปลี่ยนอันนี้ อันนี้ก็คือ อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าคือลักษณะของอะไรแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันสิ ก็ ก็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 ลองดู ลองดูอ่ะ ต้องศึกษาเพราะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตรงเนี้ยมันคืออะไร ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเหมือนแบบว่าอ่ามันมันเกย มันเกยกันเท่าไหร่มั้งนะ อืม แล้วก็ปุ๊บอันนี้ก็ ความหนา อืม อัน อันนี้คือความหนา ความหนาของเฟืองว่าเฟืองจะให้เฟืองตัวนี้หนาเท่าไหร่ เออจำได้ละ ถ้าสมมติใส่ไปสี่สิบปุ๊บ อันนี้ยี่สิบ calculate ปุ๊บแล้วก็กดโอเค แล้วก็เอียงดู เห็นปะเนี่ย มันก็ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมาก แป๊บนึงนะ โน้ตบุ๊กมันช้า คือ ก็ไม่อยากโทษโน้ตบุ๊กเท่าไหร่หรอก โปรแกรมมันนี่เอง แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรมากอะ ถ้าสงสัยอะไรก็ถามมันในไลน์แล้วกัน หรือว่าจะยังไงก็ อ่า โอเค ก็นี่แหละ มีประมาณเท่านี้แหละมั้ง ที่ควรรู้อะ อย่างอื่นเราก็ไม่ ไม่ค่อยรู้แล้วอะ เราก็ลืมๆแล้วอะ โอเคครับ